พระเนมิราชท่านเป็นกษัตริย์ครองเมืองเป็นคนเก่งและฉลาดมาก
ครับ อืม
มีความสามารถในการเทศใครทุกคนขึ้นสวรรค์หมด
อืม
ทำให้ในช่วงเวลาหนึ่งเนี่ยสวรรค์มีแต่คนในเมืองที่ท่านปกครอง <laughs> ขึ้นไปอยู่เต็มสวรรค์เลยเทวดาพวกนี้ก็รบเร้าขอพระอินทร์ว่าเนี่ยอยากฟังพระเนมิราชเทศจังเลย
ครับ
พามาให้หน่อยสิ
อืม
<laughs> ท่านก็อ่ะได้ ก็ให้พระมาตุลีเนี่ย ขี่เอาราชรถจากสวรรค์เลยนะ
ครับ
ลงไปที่เมืองไปรับพระเนมิราชขึ้นมา
อืม
ฉากนี้ก็จะชอบเป็นฉากที่แบบมีราชรถเหาะลงมา
ครับ
เป็นปากกวางแล้วก็ม
อืมี
ตัวของพระเนมิราชกำลังนั่งมองว่าใครขี่รถลงมานะฮะพระมาตุลีก็แจ้งข่าวบอกพระเนมิราชเนี่ยมีคนอยากฟังธรรมให้ท่านขึ้นไปโปรดสวรรค์หน่อย
อืม
ท่านก็อ่ะเราไปโปรดให้ก็ได้มีเงื่อนไขข้อหนึ่งนะ
ครับ
ขอดูนรกก่อนก็พาลงไปนรกเลย
ครับ
ท่านก็ได้เห็นว่ามีคนโดนทรมานด้วยวิธีการต่างๆพอมีคนไปตามก็อ่ะโอเคได้เวลาขึ้นสวรรค์ละก็ขับขึ้นไปบนสวรรค์
อืม
แล้วก็เทศโปรดบนสวรรค์ชั้นดาวดึงส์จิตรกรรมฝาผนังมักจะจบแค่นี้แต่ในเรื่องก็คือตอนท้ายคืออยู่แน่นอนว่าท่านไม่ได้เป็นกษัตริย์แห่งสวรรค์เพราะว่ากษัตริย์แห่งสวรรค์คือพระอินทร์
ครับ ครับ ครับ
พอเทศเสร็จปั๊บก็ส่งท่านกลับไปที่เมืองเหมือนเดิมแล้วท่านก็เอาเรื่องที่ท่านไปเห็นมาเล่าให้คนในเมืองฟังต่อแล้วเมืองนี้ก็ทุกคนก็อยู่อย่างสงบสุข
อืม อืม
นะฮะ